ตัวนี้ปี 21 ขับเคลื่อน 2 ล้อเครื่อง 3,000 ครับ ตัวท็อปที่สุดของที่สุดแล้วจริงๆ สตาร์ทรถจากกุญแจรีโมท กดนี่หนึ่งครั้ง กดนี่ค้าง ใช้ได้ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้พอดีว่าไม่ได้ติดลูกค้าก็เลยมาทำคลิปรีวิวตัว 4 ประตูน่าใช้เข้าใหม่ให้ดูอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้าเกิดใครรู้จักนะ M ในส่วนของ Isuzu คืออะไร ถ้าเกิดลืมกันไปแล้ว หรือว่ายังจำไม่ได้และไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตามกันมาดูในคลิปนี้ครับ ตัวนี้ ISUZU D-MAX ฮะ3,000 ตัว M นะครับ M เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเป็นตัวรุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือหมายความว่ามันจะเป็นตัวท็อปที่สุดของที่สุดแล้วจริงๆ มันจะมีท็อปแบบออโต้นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อ และท็อปแบบออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวนี้ปี 21 ขับเคลื่อน 2 ล้อเครื่อง 3,000 ครับ เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดตัวรถทั้งคันนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอันขออนุญาตให้ดูกุญแจหน่อย กุญแจสำหรับตัว M เนี่ยคือมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นในลักษณะแบบนี้ก็คือจะเป็นรีโมทนะครับ Smart Keyless Immobilizer แล้วก็จะมีตัวปุ่มด้านบนเนี่ยลองทำให้ดู อันนี้เนี่ยอันปลดอันล็อกรถก่อนนะ โอเค อันนี้คือล็อกรถแล้วนะครับ คราวนี้อันจะสตาร์ทรถจากกุญแจรีโมท กดนี่หนึ่งครั้ง กดนี่ค้าง ใช้ได้ นี่คือสิ่งที่บางครั้งคนกำลังจะซื้อรถมือสองไม่ค่อยเข้าใจว่าตรงนี้คืออะไร อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แนะนำได้ หรือเป็นคนที่แนะนำไม่ได้นะครับ แต่ของแบบเรื่องเล็กน้อยแบบนี้อันก็ต้องการให้คนซื้อได้มีทำความรู้จักกับในส่วนของรถที่มันมีแบบนี้มาให้ อันนี้ถือว่าเข้าใจตรงกันและดูผ่านทางในคลิปนี้ เท่ากับว่าคันนี้ใช้งานได้ตามปกติเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์ในการจุดระเบิดนะฮะ ด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม ไฟเนี่ยจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์และก็ daylight ตัดหมอกนะครับ ตัวนี้อ่านว่าน่าจะเป็นหลอดไส้ธรรมดาเดี๋ยวอ่านเปิดให้ดู อันนี้อ่านก็สตาร์ทเครื่องไปเลยแล้วก็กันทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะได้เช็คในส่วนของตัวเครื่องยนต์ด้วยโอเค อันนี้ก็คือเท่าว่าเป็น LED หมดแล้วยกเว้นแต่ตัวไฟหรี่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับตัว M เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งหมดเนี่ย4จุด มันจะมีเซ็นเซอร์หน้าและก็ตัวเซ็นเซอร์หลังนะครับ เดี๋ยวด้านท้ายอันค่อยพาไปดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวรถเนี่ยสี signature เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 สีด้วยกัน ถ้าเกิดจำกันได้ ในการเปิดตัวปี 2020 อันเคยขายอยู่สีหนึ่งคันนั้นเป็นขับ 4 อันนั้นก็สวยมากแต่มันนานและหลายปีเลยนะฮะ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน แต่ถ้าเกิดเอาสีแบบเด่นๆสำหรับในช่วงปีประมาณ 20 21 แล้วก็ 22 ต้นปี สีนี้ เด่นแบบจ๋าๆเลยสีส้มเดิมๆนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยฮะ M เนี่ยคันนี้จะเป็นตัวท็อปสุด 3,000 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อ เผื่อใครอาจจะลืมนะอันเน้นย้ำอีกทีหนึ่งในรหัสเนี่ยมันจะเป็น 4JJ3 ระบุไว้ตรงแผ่นเพจชัดเจน นะครับแล้วถ้าเกิดอย่างรถด้านนอกเป็นสีส้มเนี่ยดูสีภายใน สีเดิมหมดเลยเห็นไหมฮะโหสวยมากนะสวยจริงๆนะครับอันนี้คืออ่านแบบ ไม่ได้พูดในมุมแบบเข้าข้างอ่ะนี่คือสวยแบบจริงๆน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลย สวยจริงๆนะครับอันนี้คือไม่ได้โกหกเลยไม่ได้ติงนางอะไรทั้งสิ้นนะครับเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมๆส่วนของรายละเอียดตัว body ตรงนี้ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยแล้วก็แบตตัวนี้เป็นแบตที่เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนมา อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าเขาเปลี่ยนมาตอนปีไหนนะแต่ไม่ใช่ตัวแบตเดิมแน่นอนสำหรับ 3K แบตเตอรี่เนี่ยอันนี้เป็นตัวแบตเพิ่งเปลี่ยนมานะครับแล้วก็ฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรง ติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมด แต่ดักกองอันนี้ติดเพิ่มนะของเดิมจะไม่มีแบบนี้อันนี้เป็นตัวชุดแต่งหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะครับนี่นะอันนี้คือตัว body ด้านหน้า เฮ้ยรถสวยจริงรถสวยจริง แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดอย่างเป็นปีประมาณ 2020 21 นะหรือย้อนกลับไปช่วงมา3ปีก่อนหน้านี้ เราตื่นเต้นกับรถรุ่นนี้มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ISUZU มีการเปิดโลกใหม่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวออปชั่นราคา นะครับทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไฮไลท์สำหรับตัวนี้เยอะมากแล้วก็อันนี้ด้วย ที่ปั่นน้ำฝนปกติมันจะเป็นรูอยู่ตรงนี้แต่นี้มันจะไปอยู่ที่ก้านปั่นน้ำฝนเลยสำหรับรูฉีดน้ำ นะครับเดี๋ยวลองฉีดให้ดู เดี๋ยวลองฉีดให้ดูแต่ก่อนมันจะเป็นรูติดกับตัวแผงด้านหน้าถูกต้องไหม เห็นไหม นี่ มันจะออกมาตามรูเป็นแบบนี้ ซึ่งถือว่าดีไหมอันว่าดีมากนะ เพราะว่าแบบมันก็พอเวลาเรามองออกจากภายในก็คือมันจะไม่เกะกะสายตาด้วยนะครับคราวนี้เนี่ยล้อตัว M เนี่ยจะเป็นล้อลายนี้เลย นี่คือล้อของตัว M จะเป็นลายนี้ ตัวนี้ยางใส่เนี่ยจะเป็นยางปี 21 เป็นตัวยาง Bridgestone นะครับอันนี้จะเป็นขนาดขอบ 18 นะฮะถ้าเกิดของ m ิ X อาจจะเป็นขอบ 20 คือตัวท็อปแต่ถ้าเกิดรองท็อปจะเป็นขอบ 18 เหมือนกับ ISUZU แต่ถ้าเกิดอย่าง ISUZU ตัวท็อปสุดตัว M แบบนี้จะเป็นล้อ 18 แบบนี้ แล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นตัว Bridgestone แบบนี้แต่ไม่ใช่ตัวยางในซีรีส์นี้นะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็พวกช่วงลงช่วงล่างอะไรพวกนี้โอ้โห คือรถมันใช้มาน้อยนะครับอันนี้ก็ต้องพูดเรียนให้ทราบกันแบบตามตรงรถมันใช้มาน้อยจริงๆนะฮะปี 2021 นะครับเพราะนั้นอย่างตัวนี้พอมันไม่ใช่ V-Cross ปุ๊บมันก็จะมีเป็นสัญลักษณ์เขียนว่า Highlander แบบนี้นะฮะไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับบันไดข้างนะซ้ายขวามีอยู่ของเดิมคิ้วกันศาสตร์ติดมาแล้วฟิล์มนี้น่าจะเป็นเบอร์ประมาณ 40 นะครับไม่ได้ทึบจนแบบมองไม่เห็นอะไรแบบนี้นะก็พอที่สามารถที่จะมองเข้ามองออกได้อยู่เสา A เดิมเสาอากาศอันนี้น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นตัวเสาอากาศแบบธรรมดาแล้วก็มือเปิดซ้ายขวาก็จะมีเป็นตัว Smart Entry หรือว่าปุ่มกดแบบไม่ต้องใช้กุญแจ แต่ตัวเนี้ยเขาจะครอบด้วยสีดำด้านแล้วก็เบ้ารองมือจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับภายในมาดูตรงนี้ภายในเนี่ยตัวนี้จะมีพรมให้ทั้งคันเลยลายข้าวหลามตัด เดี๋ยวจะมาอยู่ฝั่งนี้ออปชั่นมันจะเยอะนิดนึงนะฮะเดี๋ยวแนะนำให้ หรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูผ่านกันในวิดีโอนี้อาจจะไม่ค่อยครบเท่าไหร่ก็มาดูตัวจริงที่ร้านได้ ตัวจอเนี่ยมันจะมีออปชั่นเด่นๆอยู่ ไม่กี่อย่างสำหรับตัว M อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นตัวนี้ Navigator นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดตัวรองจากตัวนี้คือจะไม่มี Navi แบบนี้มาให้ อันนี้คือมันสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์เองได้นะ ก็คือพอเวลาเราใช้เนี่ยเราจะไปต่อตรงนี้ ก็คือจะเป็น Android Auto กับ Apple CarPlay แล้วมันจะมีการ sync มีการใช้งานได้เหมือนปกติเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยอีกอย่างที่มันดีก็คือการต่อ Android Auto กับ Apple CarPlay เนี่ย ปกติถ้าเกิดอย่างตัวรถรุ่นอื่นต้องใช้สายเสียบแต่ถ้าเกิดอย่างของ ISUZU เนี่ยพอเวลาเราต่อบลูทูธปุ๊บ ถ้าเกิดเป็น Android คือมันจะขึ้นให้เลยว่าต้องการเชื่อมกับ Android Auto เลยไหมหรือถ้าเกิดเป็นอย่างระบบปฏิบัติการ iOS ต้องการเชื่อมกับApple เลยไหมอะไรอย่างแบบนี้ แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็น Dual Zone นะฮะปกติเราไม่ค่อยได้เจอนะครับรถกระบะมีแอร์ Dual Zone อะไรแบบนี้ แล้วก็ตัวเกียร์เนี่ย จะเป็นในลักษณะของแนวตั้ง ดันขึ้นดันลงลงมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเล่นโหมด shift up shift down ตับตบมาทางขวาแบบนี้ แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้อันนี้คือการเล่น change แบบ manual แต่ถ้าเกิดปกติก็อยู่ในตำแหน่งแนวตรงแบบนี้เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวดูกล้องมองหลังหน่อยนะครับ จอตัวนี้เป็นจอขนาด 10 นิ้วคือเป็นจอตัวท็อป อาจจะมัวนิดนึงเพราะว่าฟิล์มมันยังไม่ได้มีการแกะ ถ้าเกิดอย่างลูกค้ามาซื้อแล้วอยากจะไปแกะเองหรือว่าอยากจะเอาไปติดฟิล์มกันรอยเพิ่มอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกใจนะฮะตรงนี้ก็จะมีเป็นตัวเส้น guideline แต่ว่ามันจะไม่ได้เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับแต่เราก็สามารถที่จะมองเห็นในส่วนของตำแหน่งตอนหลังได้อย่างชัดเจนเลย แล้วก็จะมีเป็น parking sensor ตรงนี้สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็จะมีตัวช่วยลงทางลาดชันนะฮะ 3,000 จะมีการใส่ตรงนี้มาให้ ส่วน Cruise Control เนี่ย ตัวนี้จะเป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบธรรมดา นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัวที่เป็น Adaptive นั่นคืออยู่กับใน ส่วนของรถ m ิ X มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามาให้ แล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีอะไรมากนะสำหรับเกียร์ออโต้ก็จะมีอะไร auto start stop แล้วก็อะไร ตัว traction control แค่นี้เอง ส่วนเบาะเนี่ยจะเป็นตัวเบาะหนังนะ สีดำขนาดใหญ่เลย ถ้าเกิดมันทำเพดานมาเหมือนกับตัว X Series น่าจะสวยกว่านี้เยอะ น่าจะดูดุกว่านี้เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับตัวภายในประมาณนี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ คราวนี้เนี่ยอันพามาดูตัวด้านท้าย รถคันนี้เนี่ยมันมีการใส่กรอบโคมไฟหน้าโคมไฟท้ายมาเป็นสีดำด้านแบบนี้ แต่ไฟในลักษณะแบบนี้ก็คือจะเป็นไฟตัวท็อป แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย ตรงนี้มันจะยังไม่ใช่เป็นตัว LED นะครับ แล้วก็กล้องมองหลังอย่างที่อันได้มีการบอกไปในช่วงด้านในเมื่อสักครู่ กันชนท้ายแบบนี้เป็นของเดิมติดรถมา มีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด 4 จุด เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเราไล่มาจากด้านหน้าคือหน้า 4 จุดหลัง 4 จุดนะครับ แล้วก็เปิดกระบะแบบนี้ได้เลย แม็กไลเนอร์ใหม่กิ๊บนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างตอนนี้นะลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อรถกระบะเดี๋ยวนี้อาจจะเห็นเขาใส่แบบนี้กันเยอะก็คือ ตัวช่วยลดแรงหน่วงอ่ะ อันละไม่กี่บาท ไม่เกิน 500 เลยด้วยซ้ำติดตั้งเองก็ได้ถ้าเกิดมีเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนที่แถวในบ้านนะทำเองได้เลยนะฮะนี่คือตัว M ครับ ทุกอย่างจะมีรายละเอียดบอกหมดสำหรับตัวท็อปกับตัวรองท็อปอันชอบนะ ถือว่าเป็นรถอะไรที่ ISUZU เปิดโลกให้กับเราเยอะมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ฮะ 3,000 ตัวท็อปตัว M ปี 21 มือหนึ่งก็อยู่ประมาณล้านต้นๆนะครับ น่าจะไม่เกิน1.4 ล้านสำหรับตัวนี้ คราวนี้เนี่ยอันนั้นคือราคาในอดีตนะ ปัจจุบันตอนนี้ 3,000 สีส้มวันนี้อันขายเพียงแค่ 699,000 บาทพอ 699,000 บาทพอครับ เครดิตดีเสียจัดโอนที่เหลือจบเลย ประกันมีทางไปต่อให้ ภาษีพรบอันต่อให้เป็นปีหน้าให้นะครับ หรือถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยสละเวลาอันมีค่าของพี่ๆให้อันสักวันหนึ่ง เพื่อที่เราจะมาได้ดูรถตัวจริงและไปทดลองขับด้วยกัน อันแนะนำให้ซื้อตัวนี้เลย M ท็อปที่สุดและได้เป็นตัวเครื่อง 3,000 ด้วย โอเคนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยสำหรับตัวรถเข้าใหม่ และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อันกับตัว M ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ